สวัสดีค่ะ ก็ episode นี้นะคะ หุยเองเนี่ยก็จะมาเล่านะคะ เรื่องราวนะคะ อีกเรื่องราวหนึ่งนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ หรือนะคะแม้กระทั่งใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ประสบชะตากรรมอย่างร้ายแรงนะคะ โดยที่ไม่คาดคิดนะคะ ว่าเราอ่ะจะฝ่าไปยังไงนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่เจอลูกอยู่ในสภาพนั้นเนี่ยจะฝ่าไปได้ยังไงนะคะ เรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่คุณพ่อคุณแม่และทุกๆคนนะคะ จะต้องเรียนรู้นะคะ มันเป็นอีกหนึ่งทักษะอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่พวกเราจะต้องรู้นะคะ เพื่อที่จะนำพาชีวิตของเราให้ชนะโลกนะคะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของโจเอล ซอนเนนเบิร์กนะคะ ตัวของโจเอล ซอนเนนเบิร์กเนี่ยนะคะ เป็นเด็กตอนนั้นน่ะในวัยนั้นเนี่ยเขาอายุแค่สามขวบนะคะเขาเกิดมาเป็นเด็กอเมริกันหน้าตาน่ารักเลยนะคะสามขวบ แล้วก็เขาเนี่ยก็ได้นั่งอยู่หลังรถนะกำลังจะไปเดินทางไปท่องเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในระหว่างทางที่เดินทางไปท่องเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย รถก็จอดอยู่นะคะ เพื่อที่จะจ่ายเงินค่าผ่านทางนะคะ แล้วเสร็จแล้วรถบรรทุกนะคะ เทรลเลอร์เนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วนะคะ แล้วอาจจะเกิดเบรกแตกหรืออะไรไม่ทราบนะคะ พุ่งเข้าชนรถของโจเอลเนี่ยอย่างรุนแรงเลยนะคะ จนกระทั่งรถเนี่ยระเบิดนะคะ โจเอลเนี่ยนั่งอยู่หลังรถ ไฟไหม้ อายุสามขวบนะคะ ไฟไหม้ ร่างกายเนี่ยไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟไหม้จนกระทั่งแขนเขาอะหายไปเลยอะแล้วก็เละไปทั้งตัวเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูคลิปในบางตอนเรื่องนี้เหมือนกัน เขาโดนพันไปทั่วร่างนะคะ ในในภาพที่เห็นแต่ว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าเขามีโอกาสรอดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะร่างกายของเขาเนี่ยโดนไหม้อย่างรุนแรงนะคะ คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยหัวใจสลายเลย แล้วก็สวดมนต์อธิษฐานนะคะ ให้ลูกอะรอดนะคะ แล้วด้วยปาฏิหาริย์อะไรก็ไม่ทราบ เด็กน้อยคนนี้รอดชีวิตมา แต่ว่าด้วยความทุกข์ทรมานอย่างสาหัส เพราะว่าร่างกายเนี่ยไหม้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ตลอดชีวิตของเขาเนี่ยจนโตเนี่ย เขาต้องรับการผ่าตัดเป็นร้อยร้อยครั้งเพื่อจะแกะพังผืดหรืออะไร หุยเองหุยก็ไม่สามารถจะจินตนาการถึงความทุกข์ทรมานของคนเป็นแม่ นะคะที่เจอลูกอยู่ในสภาพนั้นได้ นะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ย เป็นคนที่เป็น คริสตศาสนิกชนเนาะ เขามีความเชื่อถือในพระเจ้านะคะเขาสวดมนต์อธิษฐานแล้วก็ตั้งจิต คือเอ่อคนในศาสนาคริสต์นะคะ เขามีความเชื่อว่า ทุกอย่างในโลกเราเนี่ย มันไม่ได้มาโดยเหตุบังเอิญนะคะ คนเราในการที่เราประสบเคราะห์กรรมในชีวิตต่างๆเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณเกิดมาเพื่อใช้กรรม นะคะแต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้นะพระเจ้าเนี่ยมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนทุกคน ยิ่งคุณ ได้ประสบเคราะห์กรรมหนักแค่ไหนอ่ะ เพราะว่าพระเจ้าต้องการฝึกคุณหนักมาก แล้วก็มีภารกิจที่ยิ่งใหญ่เพื่อเพื่อคุณรออยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่คู่นี้เนี่ยได้ถ่ายทอด ได้บอกกับลูก โจเอลตลอดเวลาว่า ลูกเป็นคนของพระเจ้าพระเจ้า จะมอบภารกิจที่ยิ่งใหญ่ขอให้ลูกอดทนขอให้ลูกอะไร เด็กน้อยโจเอลเนี่ย ก็เลยเติบโตมานะคะด้วยสุขภาพจิตที่ดียอดเยี่ยมเข้มแข็งถึงแม้ว่าร่างกายจะเจ็บปวดแต่ จิตใจของเขาเนี่ยมุ่งมั่นนะคะอยู่กับพระเจ้าอยู่กับสิ่งที่เชื่อมั่นแล้วก็คำปลอบโยนคำให้กำลังใจนะคะของพ่อแม่ เพราะเอ่อโจเอลเนี่ยเขาได้มีโอกาสได้ไปดิสนีย์แลนด์เหมือนเด็กคนอื่นได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวทำอะไรเหมือนเด็กทุกๆคนเลย ถึงแม้ว่าร่างกายเขาจะเจ็บปวดแล้วก็แล้วก็มีแผลเละไปทั่วร่าง เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยที่เขาคุณแม่เขาจะเข็นรถเขาไปในในห้างสรรพสินค้าแล้วคนก็มาปกติคนก็เจอเด็กเนาะเขาก็จะอ้ายเขาก็จะแบบตกใจแบบ ตกใจแบบ หยุดไม่อยู่เลยเพราะความเละ ของเด็ก แล้วแต่ว่าโจเอลเนี่ยเขาเขาเขาฝ่าไปได้ คุณพ่อคุณแม่เขาก็อธิบายว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะที่เป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้แบบเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ฝ่าเขาก็แบบไม่ได้เจ็บปวดกับสายตาของผู้คนที่มองเขา นะคะเขาก็อ้าให้ฉันโจเอลโอ้ฉันตอนนั้นน่ะฉันสามขวบฉันเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาปกคุยปกติเหมือนกับเด็กทั่วๆไป นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นขวัญใจนะคะเวลาเขาไปไหนเขาก็จะผู้คนที่รู้จักเขาก็จะรอคอยเขานะแล้วก็เป็นขวัญใจของผู้คนนะคะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเกิดมาอยู่ในสภาพนั้นในสภาพร่างกายที่เจ็บปวดแต่ใจเขาไม่ได้เจ็บ ใจเขาเข้มแข็งใจเขาฝ่าฟันไปได้นะคะแล้วเขาก็ได้เรียนรู้ไปโรงเรียนอะไรเหมือนกับปกตินะคะแล้วก็ตอนประมาณสักอายุ สิบห้าสิบหก เนี่ยเขาก็ได้เข้าร่วมในคือจริงๆเขาเป็นอยู่ในกิจกรรมของชมรมของในในศาสนาจักรอยู่แล้วนะคะเขาก็ได้เข้าร่วมนะคะเป็นเอ่อทำโครงการเนี่ยช่วยเด็กนะคะที่มีปัญหาหรือว่าเด็กพิการต่างๆนะคะให้กำลังใจเป็นแรงบันดาลใจก็สร้างกลุ่มกลุ่มนี้นะคะก็อายุสิบหกก็ทำกิจกรรมพวกนี้นะคะจนกระทั่งตอนนี้เขาอายุประมาณยี่สิบกว่านะคะเขาก็ได้กลายเป็นบาทหลวงนะคะในศาสนาคริสต์แต่ว่าบาทหลวงก็ไม่ได้เป็นคาทอลิกเนาะเขาเป็นเหมือนกับถ้าหุยดูไม่ผิดก็น่าจะเป็นคริสเตียนเนาะเขาก็จะจะสามารถไปเทศตรงนั้นตรงนี้นะคะแล้วก็แล้วก็ในโบสถ์ของเขาเนี่ยเขาปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ที่โบสถ์ที่รัฐฟลอริดานะคะโบสถ์ของเขาเนี่ยทุกๆสัปดาห์เนี่ยจะมีคนมาฟังเนี่ยถึง สองหมื่น กว่าคนนะคะเพื่อที่จะมาเจอเขานะคะในโบสถ์ไม่พอนั่งโบสถ์รอบๆนะในเมืองนั้นน่ะจะถูกจับจองนะคะแล้วก็ถ่ายทอดสดจากโบสถ์ที่เขาอยู่เนี่ยถ่ายทอดสดนะคะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เทศให้กับผู้คนนะคะปัจจุบันเขาอายุยี่สิบกว่านะคะเกือบสามสิบแล้วแหละแล้วก็หนึ่งในนั้นที่มาฟังเขาเนี่ยเป็นสุภาพสตรีสาวสวยนะคะเก่งมากๆเป็นคุณหมอนะคะก็เดินทางจากเม็กซิโกเพราะทราบเรื่องราวของเขาแล้วก็มาฟังนะคะแล้วในที่สุดเขากับคุณหมอก็ตกลงติดต่อนะคะเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็ในที่สุดก็เป็นแฟนกันนะคะแล้วก็แต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่นมากๆมีลูกชายคนหนึ่งเล็กๆน่ารักนะคะแล้วก็มีชีวิตที่ดีงาม นะคะเขาในคลิปเนี่ยเขาได้พูดอย่างชัดเจนว่า เขาเนี่ยมาถึงจุดๆนี้ด้วยเนี่ยเขาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะคะพระเจ้าต้องการให้เขาเนี่ย ช่วยเหลือผู้คนนะคะเป็นแรงบันดาลใจพาผู้คนเนี่ยฝ่าความทุกข์ความเจ็บปวดของชีวิตนะคะแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้เกิดสิ่งเหล่านี้กับกับเขาในชีวิตเขาเนี่ย สิ่งที่เขาพูดมันก็จะไม่มีพลังสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันคือแบบอย่างมันคือต้นแบบนะคะที่ทำให้ผู้คนน่ะมีความฝันมีความหวังและรู้ว่ามันเป็นไปได้นะคะที่จะฝ่าชะตากรรมออกไป นะคะเรื่องราวของโจเอลเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ได้เรียนรู้อะไรบ้าง คุยเจอผู้คนมากมายนะคะผู้ชีวิตของคนเราไม่แน่ไม่นอน นะ เรื่องราวแบบนี้ อาจจะเกิดขึ้นกับใครที่เรารู้จักหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อยู่ๆร่างกายก็ป่วยอยู่ๆร่างกายก็เป็นนู้นเป็นนี้หรือเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ไม่รู้ แต่เมื่อเราเสียกำลังใจ เมื่อเรารู้สึกแบบท้อแท้แล้วเรากล่าวโทษโชคชะตา มันไม่ได้ทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้น แต่ว่ามันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันกลับจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกลบๆกับความทุกข์ทรมานแล้วก็โฟกัสเราโฟกัสอยู่ที่อะไรชีวิตมันก็จะเห็นแต่สิ่งนั้น แต่คนคนนี้แทนที่เขาจะโฟกัสกับความทุกข์ของเขาหรือว่าคอยหมกมุ่นจดจ่อกับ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 ชะตากรรมอะว่าฉันเกิดมาเป็นแบบนี้ฉันเจอความซวยแบบนี้อย่างเงี้ยเขากลับมองว่ามันคือการเรียนรู้มันคือบางสิ่งที่เขาต้องพัฒนาคือบางสิ่งที่เขาต้องเติบโต เขาสามารถพัฒนาอะไรบ้างเขาเอาใจของเขาอะออกจากความทุกข์เพื่อพัฒนาให้มันดีขึ้นให้สูงขึ้น นะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ทุกข์กับสิ่งที่ร่างกายมันเป็นทุกข์ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยคือทักษะนะคะสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ของโจเอลเป็นคือเขาเขาเองทุกข์หุยเชื่อตอนที่เราเห็นคนที่เรารักที่สุดเป็นแบบนั้นน่ะ หุยเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกข์ทรมานสาหัส แต่สิ่งที่ท่านทำคือท่านรู้ว่าถ้าท่านไม่เข้มแข็ง ถ้าท่านยังจมปลักอยู่กับความทุกข์ทรมาน ท่านจะไม่มีพลังในการที่จะดึงลูกขึ้นมานะคะแล้วด้วยการที่ท่านพยายามเอาชนะความเจ็บปวดความทุกข์ของตัวเองเนี่ย ท่านให้พลังตัวเองแล้วก็ให้พลังลูกน้อยด้วยว่าลูกเอ๋ย อันเนี้ยไม่ใช่ความไม่ใช่โชคชะตานะมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ลูกจงฝ่าไปลูกจงอย่างนี้แล้วก็พาลูกอธิษฐานพาลูกเชื่อมั่นแล้วก็ฝ่าพาลูกฝ่าความทุกข์ออกมา สร้างลูกเป็นเด็กปกติ ไม่ได้สอนลูกแบบคนที่พิการไม่ได้สอนลูกแบบคนผิดปกติให้ลูกได้มีชีวิตเหมือนคนปกติทุกอย่าง นะคะทำให้ลูกอ่ะสามารถอยู่ในสังคมได้ แล้วก็สามารถฝ่าสายตาของผู้คนพอเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักเป็นคนปกติ คนก็มองเขาแบบปกติเพราะคนไม่ได้ไม่ได้มองที่ข้างนอกแต่ถ้าเขารู้จักภายในเขาก็จะมองที่ข้างในความคิดแล้วก็การกระทำเพราะฉะนั้นโจเอลเขาสามารถฝ่าสิ่งนั้นมาได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากจะเอามาเป็นข้อคิดที่สำคัญอันหนึ่งสำหรับพ่อแม่นะคะว่า เราทุกคนสามารถเป็นแบบนี้ได้ไม่ว่า เป็นลูกเราหรือตัวเราถ้าเราเจอชะตากรรมเจอความเจอความทุกข์อย่าได้ยอมแพ้และอย่าได้ตัดสินตัวเองว่าเราเกิดมามีกรรมแล้วเราต้องทำอย่างนั้นแต่ว่า จงมองในแง่บวกจงมองว่ามันมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้และพัฒนาแล้วก็ฝ่าฟันไปเพราะว่าเมื่อคุณฝ่าออกไปแล้วนั้นน่ะโลกที่กว้างใหญ่โอกาสที่ยิ่งใหญ่จะรอคุณอยู่นะคะก็โอเค คลิปนี้นะคะหวังว่าคงจะให้พลังคุณพ่อคุณแม่มากมายนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะหุยจะมาเจาะลึกนะคะในเรื่องของการสอนลูกให้ชนะโลกว่าสอนยังไงนะที่ลูกจะฝ่าฟันไปเราต้องปลูกตั้งแต่เด็กๆค่ะปลูกตั้งแต่เล็กๆจนโตนะคะว่าให้เขามีคุณสมบัติแบบนี้นะคะทุกอย่างไม่ได้ไม่ได้เพาะชำตอนกิ่งแล้วก็ได้เลยนะคะเราต้องปลูกแล้วก็ปลูกแล้วก็ปลูกแล้วก็รดน้ำพรวนดินให้มันงอกงอกงอกนะคะคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาเจอกันสวัสดีค่ะ